ระดับซูเปอร์ครับลูกพี่ ไม่ธรรมดา ระดับซูเปอร์บอกไว้ก่อน ยังไงดอกนี้ ยังไงลูกพี่เต็มแผงดีครับดอกนี้ปึ้งโดดแบบนี้ดีสวย ว่าไง
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะพี่ๆนะนั่นก็คือ Fortune Mouse นั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่ Fortune Mouse ของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะจะได้กำไรหรือว่าสีได้กำหมัดนะพี่ๆนะมาเริ่มเลยวันนี้พางบมาเบาๆนะจ๊ะ520 บาทขอตกด้วย bet เท่าไหร่ดีครับ bet 10นี่แหละมา ข้อมูลสัก10หมุน10หมุนพอก่อนนะพี่ๆนะ อันนี้แน่ อย่าไหลแบบนี้ดิ นี่โดดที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 โอ้โหโดดเลยดีครับตัวไวมา อันนี้ตัวอะไรจะจ่ายอีกดอกนี้ ปึ้งยังไง ยังไงดอกนี้ขอหน่อยลูกพี่ ขอหน่อยเถอะมายังไงดอกนี้มาก็โตมาดิครับลูกพี่ทีนี้ ปึ้งให้เท่าไหร่ นี่ 1,000 บาทนะจ๊ะนอนๆกำไรนอนๆไม่มีกำหมัดแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่ๆนะเว็บดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะบอกไว้ให้ก่อนนะพี่ๆนะมาอะไรจะมาอะไรจะแจกมา6 บาทว่าไงต่อ นี่ต่อส้มมา10 บาทยังไงลูกพี่ตรงนี้ต่อไว้มาดิครับเต็มแผงก็โตมาดิครับ บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาปึ้งค่ายเงินรางวัลระดับซุปเปอร์นะไม่ธรรมดาจ้า600 บาทก็ถือว่าสวยรอบนี้ขอตกด้วย bet แรงๆไปเลยนะจ๊ะ bet 50ให้มันรู้ไปเลยกำไรหรือว่ากำหมัดมา สัก50หมุนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อันนี้เต็มแผงครับ ไม่ธรรมดาลูกพี่นี่ 3,000 กับ 30 บาทนะจ๊ะเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ มาอีกแล้ว30 บาทยังไงต่อลูกพี่ นี่30 บาท นี้แจกอีกไหมลูกพี่ แจกอีกหน่อยเถอะขอแหละ มาเถอะลูกพี่ อันนี้นี่มา50 บาทวางไงต่อลูกพี่จ๋า ไม่จ่ายแล้วครับยังไงต่อ มา50 บาทขอหนักๆหน่อยดิ ยังไงดอกนี้ นี่บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาโดดทีเต็มจอครับปึ้งเงินรางวัลซุปเปอร์ 2,500 บาทของแท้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 แท้วะมีแต่กำไรหนอๆไม่มีกำหมัดนะจ๊ะลูกพี่จ๋า เว็บนี้มีแต่กำไรหนอๆนะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อันนี้มาดิครับเงินรางวัลก็โตปึ้งก็เท่าไหร่ตรงนี้นี่ 5,000 บาทของเท่ ระดับซุปเปอร์ครับลูกพี่ ไม่ธรรมดา ระดับซุปเปอร์บอกไว้ก่อน ยังไงดอกนี้ ยังไงลูกพี่เต็มแผงดีครับดอกนี้ปึ้งโดดแบบนี้ดีสวย ว่าไง 3,000 บาทไม่ธรรมดาว่ะเอ้ย Fortune Mouse ของเราไม่ธรรมดากำไรนอนหน่อไม่มีกำหมัดนะพี่หนา อันนี้ลงอีกทีลงอีกทีก็ได้หนาขอเถอะ ยังไงลูกพี่มาโดดอีกทีดิ โดดให้มันเต็มจอไปเลย โอ้โห50 บาทวะซานก็เกิน อันนี้นี่จ่ายหน่อยเถอะ มา50 บาทว่าไงต่อลูกพี่ เต็มจอดีเต็มจอดีขอเถอะ ปึ้งง่ายเต็มแผงครับลูกพี่ ลูกพี่เต็มแผงแบบนี้ก็คือหวานเจี๊ยบดีครับปึ้งเข้าให้ 5,000 บาทนะจังรางวัลระดับซูเปอร์ โอ้โหเกินว่ะแต่ละดอกอ่ะแจกดีเกินไปหรือเปล่าวะ แจกดีเกินไปหรือเปล่าวะ ว่าไงต่อลูกพี่ทีนี้ อันนี้แน่ มาดีครับเต็มจอหน่อยขอเถอะ นี่ก็โตมาดิมาพาย 5,000 บาทนะจังรางวัลระดับซุปเปอร์ไม่ธรรมดาลูกพี่ นี่มาจะมาอีกไหมขอร้องเต็มกระดานหน่อยที เต็มกระดานหน่อยดิ วางไงต่อลูกพี่ดอกนี้ เรียกอีก11หมุนนะพี่ๆนะให้มันรู้ไปกำไรแต่ว่าได้กำไรมันหน่อยๆลูกพี่20,000กว่าโอ้โห มาอีกแล้ว เกินไป Fortune Mouse ว่ะมา 4,000 บาทโอ้โหระดับซูเปอร์ครับมุง กำไรนอนหน่อไม่มีกำหมัดแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามา50 บาทวางไงต่อ ยังไงดอกนี้ปึ้งเขาให้ไม่จ่ายดีครับ มา อันนี้แน่50 บาทได้เด้อ นี่50 บาท ว้าว นี่50 บาท มาหน่อยเถอะ อันนี้แน่มา30 บาทได้นะ ได้กำไรหน่อๆก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนป้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะบ๊ายบายจ้าจุ๊บ